สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเกี่ยวข้องกับอาการตาแห้งนะครับ ซึ่งหลายคนเนี่ยคงจะเคยเป็นนะฮะ แล้วผมจะเล่าว่าทำไมมันถึงเกิดได้ เวลาที่เราไปหาหมอเนี่ยเราจะต้องตรวจอะไรบ้างนะครับ รวมทั้งวิธีในการดูแลตัวเองเบื้องต้นที่บ้านทำได้อย่างไรบ้างนะครับ พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ธนียวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ เรื่องอาการตาแห้งนั้นหลายคนก็คงจะเข้าใจว่ามันจะมีการระคายเคืองนะครับ หรือตามันรู้สึกแห้งๆนะครับ แต่ว่าจริงๆ อาการที่เกิดจากตาแห้งเนี่ยมันมีอีกหลายรูปแบบเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น บางกรณีเนี่ยมีน้ำตาที่มันไหลเยอะกว่าปกตินะครับแบบนี้เลยนะฮะซึ่งน้ำตานั้นจริงๆ ในคนที่เป็นโรคตาแห้งนั้นมันเป็นน้ำตาที่ผิดปกตินะครับมีสารอักเสบอยู่ในนั้น ก็จะทำให้เรามีอาการต่างๆ ของตาแห้งหรือระคายเคืองตาได้ บางคนจะรู้สึกว่าตาเราเมื่อยล้าง่ายนะครับ หลังจากที่เราจ้องเพ่งอะไรอยู่นานๆ หรือ อันนี้ผมคิดว่าหลายคนไม่น่าจะรู้นะครับ หรืออาจจะเคยเป็นมาแต่ก็สงสัยว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรไปหาหมอหมอก็หาคำตอบไม่ได้ก็คือว่า เวลาที่เราขับรถเนี่ยหรือนั่งอยู่ในรถนะครับ โดยเฉพาะเวลาที่แสงมันจ้าๆเนี่ยเรารู้สึกง่วงนอน รู้สึกง่วงนอนตามันจะปิดให้ได้เลย นั่นก็คือหนึ่งในอาการของตาแห้งนั่นแหละครับ เพราะว่าการที่เราเจอแสงที่มันจ้านะครับ มันก็จะทำให้น้ำตาของเราเนี่ยมีการระเหยง่ายกว่าปกติ โดยเฉพาะคนที่มีโอกาสจะเกิดตาแห้งตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ มันก็ยิ่งเป็นนะครับ แล้วในกรณีนี้ร่างกายเรามันก็จะต้องมีวิธีในการแก้ไขป้องกันโดยการหลับตาแบบนี้เพื่อที่จะให้น้ำตามันมาฉาบตรงตานะครับ แล้วการทำแบบนั้นเนี่ยหลายคนก็จะเป็นคนที่มีความรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมมันถึงง่วงนะครับ ตามันถึงหนังตามันปิดอย่างเงี้ยตลอดเวลา นั่นก็คือหนึ่งในอาการของตาแห้งนั่นเองนะครับ แต่ถ้าตาแห้งเนี่ยบางคนเนี่ยก็จะมีอาการมองบางครั้งชัด บางครั้งมัวสลับกันไป เพราะว่าในช่วงไหนที่น้ำตามันมาเคลือบตาเนี่ย การมองเห็นของเราก็จะชัดขึ้นหน่อย แต่เมื่อไหร่ที่น้ำตามันระเหยไปแล้ว แล้วตาเรามันแห้งเนี่ยนะครับ ช่วงนั้นเนี่ยก็จะมีอาการตามัวนะครับ บางคนเนี่ยตื่นมาตอนเช้าปกติเลยมองเห็นชัดดี แต่พอไปบ่ายๆแล้วเนี่ยมันเริ่มชักจะมัวมัวมันระคายเคืองตา อันนั้นก็คือหนึ่งในอาการของตาแห้งเช่นกันนะครับ ถ้าเราปล่อยไว้โดยไม่รักษาเนี่ยบางครั้งถ้ามันเป็นรุนแรงมาก มันก็จะเป็นแผลที่กระจกตา อันนั้นก็มีปัญหาได้นะครับ ดังนั้นนี่คืออาการของตาแห้งซึ่งเราจะเจอได้นะฮะ ที่สำคัญอย่างหนึ่งคือบางครั้งเนี่ยอาการของโรคอย่างอื่นมันดันไปคล้ายกับตาแห้งได้ ยกตัวอย่างเช่นโรคภูมิแพ้ที่มันขึ้นตานะครับ บางคนมีอาการคันตาเคืองตา แล้วคิดว่ามันจะเป็นตาแห้งหรือเปล่าไปเอาน้ำตาเทียมมาหยอดมันก็ไม่หายนะครับดังนั้นพวกนี้อาจจะต้องไปตรวจนิดนึงแล้วถ้าหมอเขาตรวจเนี่ยเขาจะรู้ว่าอ๋ออันนี้เป็นตาที่เป็นแบบภูมิแพ้ อันนี้เป็นแบบแห้งนะครับ นั่นก็คือเป็นสิ่งซึ่งทำให้เราเกิดอาการขึ้นมาได้ ทีนี้ ทำไมคนเราถึงตาแห้งได้นะครับทำไมล่ะ ประการแรกเลยนะครับ คือเราอาจจะมีโรคที่ทำให้ต่อมน้ำตาของเราเนี่ยนะครับมันสร้างน้ำตาได้ลดลงนะครับ ยกตัวอย่างเช่นโรคโจเกรนซึ่งผมเคยพูดไปแล้วนะครับ โรคนี้เนี่ยไอตัวต่อมน้ำตากับต่อมน้ำลายของเราเนี่ยอาจจะมีการโดนทำลายจากภูมิต้านทานต่อต้านตัวเองนะครับทำให้ไม่สามารถผลิตน้ำตาแล้วก็น้ำลายได้นะครับ นี่ก็คือหนึ่งในนั้นนะฮะ นอกจากนี้โรคที่เกี่ยวข้องกับภูมิต้านทานอย่างอื่นเช่น SLE โรครูมาตอยด์ต่างๆ พวกนี้ก็สามารถที่จะทำให้เราเกิดโรคตาแห้งได้นะครับ ยาบางชนิดก็ทำให้เราผลิตน้ำตาได้ลดลง เช่น ยารักษาโรคภูมิแพ้นะครับ ยาแก้แพ้นี่แหละครับตัวดีเลยนะฮะ ยาที่ใช้รักษาสิว กลุ่ม อนุพันธ์ของวิตามิน A นะครับ กลุ่ม Accutane Acitretin พวกนี้เป็นต้นนะครับ ก็จะทำให้เราตาแห้งได้นะครับ หรือบางอย่าง ถ้าเป็นคนที่ใช้ยาพวกยาขับปัสสาวะเนี่ยบางคนใช้แล้วตาแห้งนะครับ ที่เราใช้ในกรณีโรคความดันโลหิตสูง ก็จะมีไฮโดรคลอโรไซอาไซด์นะครับที่เราใช้ถ้าเป็นคนที่มีโรคหัวใจ โรคตับโรคไตที่จำเป็นจะต้องได้รับยาขับปัสสาวะนี้ก็อาจจะมีอาการตาแห้งเพราะสาเหตุนี้ได้เช่นกันนะครับ ทีนี้อันที่2ที่เราพอเจอได้ก็คือว่าเส้นประสาทที่ตาของเราเนี่ยมันมีการเสียไปจากสาเหตุต่างๆนะครับทำให้ ตาของเราเนี่ยนะครับไม่รับรู้ความรู้สึก ดังนั้นพอมันไม่รับรู้ความรู้สึก มันก็จะไม่ผลิตน้ำตาออกมา นั่นก็คือปัญหา ทีนี้อะไรล่ะที่ทำให้เส้นประสาทของตาเราเนี่ยมันมีปัญหาได้ ที่เจอบ่อยๆก็1ทำเลสิกครับนะฮะเพราะว่าเลสิกเนี่ยมันจะต้องมีการตัดผ่านเส้นประสาทตรงตาตรงนั้นด้วยนะครับทำให้ตาเนี่ยมักจะแห้งอยู่ได้ประมาณสัก6เดือนกว่ามันจะหายนะครับในช่วงนั้นก็อาจจะต้องมีการหยอดน้ำตาเทียมบ้างนะครับ การติดเชื้อบางอย่างเช่นเชื้อไวรัสเฮอร์ปีสนะครับที่ตาก็จะเป็นแบบนั้นได้เหมือนกันนะครับทำให้เส้นประสาทของเราเนี่ยเสียไป และที่เจอเยอะอีกอย่างหนึ่งก็คือการใส่คอนแทคเลนส์นะครับเป็นเวลานานพวกนี้ก็จะเกิดอาการตาแห้งได้นะครับแล้วก็อย่างที่หลายคนที่ใส่คอนแทคเนี่ยอาจจะรู้หรือบางคนก็ไม่รู้นะครับว่าคอนแทคเลนส์เนี่ยนะครับเราแนะนำให้ใส่วันละไม่เกิน8ชั่วโมงแล้วเราก็จะต้องถอดแต่หลายคนเนี่ยก็มักจะไม่ถอดนะครับก็ใส่ต่อไปนะก็เลยทำให้เรามีปัญหาเรื่องของตาแห้งส่วนบางคนก็จะมีปัญหาเรื่องเปลือกตาเนี่ยมันเกิดการอักเสบได้นะครับแล้วก็ถ้ามันอักเสบมากๆเนี่ยก็ จำเป็นจะต้องถอดมันออกแล้วก็จะต้องใส่แว่นไปอีกนานเลยกว่ามันจะหายได้นะครับ นั่นคือเรื่องของเส้นประสาทที่เราเจอได้นะฮะ นอกเหนือจากนี้เนี่ยถ้าอายุเยอะขึ้นนะครับเป็นวัยทองฮอร์โมนของเราเนี่ยมันหายไปนะครับเรื่องของน้ำตาที่ผลิตเนี่ยมันก็จะลดลงก็จะเกิดอาการตาแห้งได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้ อันนี้ในเรื่องของการผลิตน้ำตาละแต่เรื่องของส่วนผสมของน้ำตาล่ะอันเนี้ยเป็นอันหนึ่งซึ่งเราอาจจะเจอบ่อยนะครับคือ ตรงเปลือกตาของเราเนี่ยนะครับมันจะมีต่อมไขมันนะฮะหลายต่อมเลยทีเดียว 20-30 ต่อมนะครับทั้งเปลือกตาบนและเปลือกตาล่างนะครับไอ้ต่อมเนี้ยนะครับมันจะเรียกว่า meibomian gland นะครับ ต่อมนี้มีหน้าที่ผลิตไขมันขึ้นมาผสมกับน้ำตาของเรานะครับแล้วมันผสมไปทำไมล่ะ มันผสมเพื่อให้ น้ำตาของเราเนี่ยนะครับ คงตัวอยู่ได้แล้วก็ฉาบอยู่บนผิวตาได้นานขึ้นนะครับเราลองคิดดูสิครับถ้าเอาน้ำธรรมดาเนี่ยไปทาตรงบริเวณพื้นผิวอะไรแป๊บเดียวน้ำมันระเหยไปใช่ไหมครับแต่ถ้าเราเอาน้ำมันไปผสมกับน้ำเนี่ยนะครับเราไปทาเนี่ยมันจะระเหยได้ยากกว่านะครับไอ้ต่อม Meibomian gland พวกนี้นะครับก็มีหน้าที่ทำแบบนี้เช่นกันดังนั้นแปลว่าถ้าต่อมนี้มันมีความผิดปกตินะครับเช่นมันอุดตัน เรามักจะเรียกมันว่า Meibomian gland dysfunction นะครับคือมีไขมันเนี่ยมันออกมาไม่ได้มันโดนอุดตันพวกนี้ก็ทำให้น้ำตาของเราเนี่ยนะครับมันระเหยไปได้เร็วนะครับดังนั้นก็จะเกิดอาการตาแห้งขึ้นมานะครับนั้นพวกนี้ก็คือสาเหตุคร่าวๆที่เราสามารถเจอได้นะครับว่าทำไมมันถึงตาแห้ง ทีนี้มาถึงว่าแล้วไปหาหมอเนี่ยเขาจะทำอะไรกับเราเขาจะตรวจอะไรนะครับขั้นแรกก็คือเขาจะต้องแน่ใจก่อนว่าไอ้ตาของเราเนี่ยนะครับมันเป็นตาแห้งจริงๆมันไม่ใช่เป็นภูมิแพ้เราก็ไม่ได้เป็นจากโรคอื่นนะครับแล้วส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะมีการย้อมตรงตาของเรานะครับเพื่อย้อมสีส้มๆนิดหนึ่งนะครับเพื่อที่จะดูว่าไอ้น้ำตาของเราเนี่ยครับมันขึ้นมาฉาบตาเราได้ดีหรือเปล่านะครับเกิดแผลที่กระจกตาไปหรือยังจากการที่ตามันแห้งมากๆนะครับ ปกติน้ำตาของเราเนี่ยนะครับถ้าเราใช้สีตัวนี้เราจะเห็นว่าเวลาเรากระพริบตาเนี่ยน้ำตาเราจะถูกดึงขึ้นมาจากข้างล่างนะครับไปเคลือบตรงตาของเราแล้วเวลาที่น้ำตามันขึ้นมาเนี่ยมันควรจะค้างอยู่ได้สักประมาณ10วินาทีนะครับถ้ามันค้างไม่ถึง10วินาทีแล้วมันระเหยไปเลยเนี่ย อันนั้นแหละครับก็แปลว่าเราเป็นตาแห้งนะครับเราอาจจะมีโรคอะไรสักอย่างที่เมื่อกี้กล่าวไปที่ทำให้เรามีอาการแบบนั้นได้นะครับ อันที่2ก็คืออย่างที่เมื่อกี้บอกคือหมอเขาจะดูด้วยว่าเวลาเราย้อมสีเนี่ยถ้าบริเวณไหนของกระจกตาซึ่งมันเกิดแผลไปแล้วจากการที่มันแห้งมากๆเนี่ยเราก็จะย้อมสีเราก็จะเห็นพวกนั้นด้วยเช่นกันนะฮะ นอกจากนี้หมอเขาอาจจะมีการวัดว่าน้ำตาของเราเนี่ยผลิตได้แค่ไหนนะครับโดยเขาก็จะมีกระดาษใบหนึ่งเล็กๆนะครับสอดเข้าไปตรงเปลือกตาล่างของเราแล้วก็ปล่อยให้เวลาผ่านไปแล้วดูว่าน้ำตาของเรามันออกมาอย่างนี้ไหมนะครับตัวนี้คือ Schirmer Test นะครับเขาก็จะดูพวกนี้นะครับก็สามารถที่จะบอกได้นอกเหนือจากนี้เขาคงจะต้องตรวจดูเรื่องของสุขภาพตาอื่นๆด้วยนะครับเพื่อว่าดูว่าเอ๊ะเรามีโรคอย่างอื่นที่เกี่ยวข้องกับตาโดยที่มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับตาแห้งอย่างเดียวหรือเปล่านะครับก็เป็นการตรวจเช็คสุขภาพดวงตาไปในตัวเลยนะฮะ แล้วก็ยังมีการตรวจดูซิว่าเอ๊ะเราอาจจะมีเรื่องของต้อลมต้อเนื้อนะครับซึ่งมันเกิดจากการแห้งของลูกตามากๆเหมือนกันนะครับนั่นก็คือเป็นผลข้างเคียงที่เราปล่อยให้ตามันแห้งนานนะครับ ทีนี้มาถึงการดูแลรักษาเรื่องของตาละเอ๊ะเราจะทำยังไงดีล่ะนะครับ แน่นอนประการแรกนะครับเรื่องของการใช้สายตาถ้าเราเพ่งอะไรอยู่นานๆเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยใช้สมาธิไปกับมันมากนะครับตาเราก็ไม่ค่อยกระพริบมันก็เกิดการแห้งได้นะครับเช่นเราทำงานเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์แล้วเรามีสมาธิอยู่กับมันมากๆเราก็จ้องไว้ตลอดเวลาตาเราไม่กระพริบเลยแบบนั้นก็ไม่ดีถูกไหมครับดังนั้นเวลาที่เราจ้องอะไรไปสักประมาณ20นาทีแล้วเนี่ยให้เราหลับตาสักประมาณ20วินาทีนะครับ20นาทีหลับ20วินาทีแบบนี้นะครับหรือบางคนจะใช้กระพริบตาก็ได้หรือหันไปมองอย่างอื่นแล้วกระพริบตาอย่างนี้ก็ได้นะครับมันก็จะช่วยทำให้สายตาของเราเนี่ย ดีแล้วก็มีความชุ่มชื้นอยู่ภายในตานะครับถ้าเราต้องออกแดดนะครับแน่นอนการใส่แว่นกันแดดเนี่ยจะค่อนข้างดีเลยนะครับคือ1มันช่วยทำให้ลมมันไม่เข้าตาเราโดยตรงนะครับฝุ่นต่างๆไม่เข้าตาเราโดยตรงการแห้งก็จะลดลงนะครับแสงก็จะไม่ค่อยเข้าโดนตาเรานะครับมันก็จะทำให้ไอตัวน้ำตาของเราเนี่ยไม่ค่อยระเหยนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ แสงเนี่ยนะครับมันไม่ได้ทำให้ตาเราแห้งอย่างเดียวแต่ถ้าแสงเข้าไปในดวงตาเรามากเยอะๆนะครับมันก็จะเกิดโรคต้อกระจกขึ้นมาได้ในอนาคตเช่นกันนะครับดังนั้นสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องหลีกเลี่ยงนะครับ ในห้องที่เราอยู่มันแห้งหรือเปล่านะครับบางทีถ้าเราอยู่ในห้องที่มันแห้งมากเกินไปเนี่ยเปิดแอร์พวกนี้นะครับมันก็ทำให้เรามีอาการเพิ่มขึ้นดังนั้นถ้าเราเปิดแอร์เปิดพัดลมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับอย่าให้ลมมันมาโดนตาเราโดยตรงนะครับไม่งั้นมันก็ยิ่งแห้งถูกไหมครับ ถ้าห้องเรามันไม่ค่อยชื้นหรือเราไม่แน่ใจนะครับแล้วเราเปิดห้องแอร์ตลอดเวลาแนะนำว่าให้เราเอาภาชนะเนี่ยใส่น้ำนะครับมาวางไว้ในห้องภาชนะที่แนะนำเนี่ยคือถาดที่มันกว้างๆหน่อยมีพื้นที่ผิวเยอะๆหน่อยนะครับน้ำมันจะได้ระเหยง่ายๆทำให้ห้องของเราเนี่ยมีความชื้นเพิ่มขึ้นนะครับไม่ได้จำเป็นจะต้องไปซื้อเครื่องทำความชื้นมาวางไว้ในห้องเลยนะครับแค่ไอ้ถาดอย่างเงี้ยก็มีประสิทธิภาพสูงเท่ากับเครื่องทำความชื้นแล้วนะครับแต่ถ้าเรามีเครื่องทำความชื้นจะใช้เครื่องทำความชื้นก็ได้นะครับเพียงแต่ต้องระวังประการหนึ่งก็คือว่าเราต้องทำความสะอาดฟิลเตอร์ของมันอย่าให้ปล่อยให้มันขึ้นรานะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันก็ปล่อยเอาทั้งความชื้นแล้วก็เชื้อราออกมาเราหายใจเข้าไปอันนี้ก็มีปัญหาอีกนะครับ นี่คือสิ่งที่เราทำได้นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือเรื่องของการทำความสะอาดดวงตาแล้วก็การนวดดวงตาอันนี้ทำไปทำไมนะครับแล้วที่สำคัญคือจะต้องนวดให้ถูกต้องด้วยนะครับถ้านวดผิดเนี่ยมันมีปัญหานะครับ สิ่งที่อยากจะให้ทำในคนที่ตาแห้งมากๆนะครับอย่างหนึ่งก็คือการประคบร้อนนะครับประคบร้อนนี่ทำยังไงนะฮะใช้น้ำอุ่นที่ค่อนข้างเป็นร้อนเนี่ยถ้าเราวัดอุณหภูมิได้ก็ประมาณสัก40องศานะครับคือสูงกว่าอุณหภูมิร่างกายเรานิดหนึ่งนะครับอุณหภูมิร่างกายเราทั่วไปก็37นะครับถ้าเราให้มันสัก40เนี่ยน้ำร้อนกำลังดีนะครับเอาผ้าอย่างเงี้ยชุบน้ำร้อนแล้วก็ปิดไว้บนตาปิดไว้เฉยๆไม่ต้องกดไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะครับอย่างเงี้ยสักประมาณ 10-15 นาทีนะฮะ ทำเสร็จปุ๊บเนี่ยหลังจากนั้นเราจะมีการนวดดวงตาการนวดดวงตาที่ผมเห็นแล้วก็ทำไม่ถูกต้องในคลิปที่บอกว่าช่วยในการแก้ไขต้อหินหรืออะไรพวกนี้อย่าทำเด็ดขาดนะครับพวกนั้นที่ผมเห็นนะครับคือเขาจะเอาตรงสันมือตรงนี้กดตรงตาแล้วนวดนวดนวดอันนั้นห้ามทำนะครับ ห้ามทำเลยมันอันตรายต่อดวงตาและบางคนตาบอดด้วยเหตุผลเพราะว่าการเอาตรงนี้กดดวงตาเนี่ยครับมันจะเป็นการเพิ่มความดันในดวงตาเรานะครับและดวงตาของเราเนี่ยด้านหลังดวงตาจะมีเส้นประสาทตานะครับเส้นประสาทเส้นนี้มันจะไวต่อแรงดันมากๆถ้าเรามีการกดตาด้านหน้าแล้วความดันในลูกตามันสูงขึ้นมันไปอัดโดนไอ้เส้นประสาทตรงนี้บางคนเส้นประสาทมันตายนะครับเสียแล้วเสียเลยเส้นประสาทตรงนี้เสียแล้วเสียเลยไม่สามารถซ่อมแซมให้กลับมาได้เหมือนเดิมนะครับดังนั้นเนี่ยอย่าไปทำเด็ดขาดนะครับใครไปดู TikTok ดูที่ไหนมาที่เอานวดตาแบบนี้ห้ามทำนะครับมันอันตรายนะ ทีนี้แล้วเราจะนวดตาแบบนี้ นวดให้มันถูกต้องนวดทำไมนวดยังไงนะครับ อย่างที่เมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังว่ามันมีต่อมไขมันของเราเนี่ยนะครับชื่อ meibomian gland อยู่จำนวนหลายต่อมแล้วไอ้ต่อมเนี้ยมันจะปล่อยเอาไขมันออกมาถ้าไอ้ต่อมเนี้ยมันอุดตันนะครับเกิดเป็นไขมันอุดตันข้างในเนี่ยนะครับเราต้องเอาไอ้ไขมันที่มันอุดตันออกมาเพื่อที่จะให้ไขมันที่มันควรจะออกมาเคลือบน้ำตาเราได้เนี่ยออกมาได้ดีขึ้นนะครับคือท่อมันพูดง่ายท่อมันตันด้วยไอ้ไขมันมันเหนียวจนเกินไปนั่นแหละครับการที่เราเอาน้ำอุ่นไปประคบเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้ไขมันเราเนี่ยเหลวตัวลงแล้วมันออกมาได้ง่ายขึ้นนะฮะก็คล้ายๆกับการที่เรามีเนยแล้วเอามาจากตู้เย็นออกมาแล้วเรามาวางไว้ที่อุ่นๆนะครับในกระทะเราเนี่ยเลยมาเริ่มละลายอันนั้นก็อย่างเดียวกันเลยนะครับ ทีนี้เวลานวดลูกตาเนี่ยครับทำได้2แบบแบบแรกก็คือใช้ไอ้ตัว Q-tip นะครับแบบที่2คือใช้นิ้วเราซึ่งเราต้องทำความสะอาดทั้งคู่นะครับผมก็ล้างมือมาเรียบร้อยแล้ววิธีในการที่เราจะนวดตาเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าไอ้ต่อมเนี่ยมันอยู่ยังไงนะครับคือที่เปลือกตาบนของเราเนี่ยต่อมมันจะตั้งตรงแบบนี้นะฮะ ตัวต่อมผลิต ไขมันมันอยู่ข้างบนนะครับแล้วก็ปล่อยไขมันลงมาข้างล่างอย่างเงี้ยเป็นเส้นๆแบบนี้ลงมาที่ดวงตาของเราด้านล่างก็จะมีเหมือนกันนะครับปล่อยขึ้นไปข้างบนนะครับดังนั้นเวลาที่เราจะเอาไอ้ตัวที่มันอุดตันอยู่ในต่อมเราออกมาได้เนี่ยครับถ้าเป็นหนังตาบนเนี่ยเราต้องนวดจากบนลงล่างแต่ถ้าเป็นหนังตาล่างเราต้องนวดจากล่างขึ้นบนและวิธีในการนวดนะครับ คือ เราห้ามกดเข้าไปในดวงตาเราคือไม่ต้องกดแรงนะครับเพราะถ้ากดแรงเมื่อไหร่แล้วก็อันนั้นเป็นการเพิ่มความดันลูกตาไม่ควรทำนะครับถ้าเราใช้นิ้วนะครับให้ใช้นวดตั้งแต่หัวตาไปถึงหางตาก่อนทำจากข้างบนก่อนแล้วก็ข้างล่างเหมือนกันหัวตาไปหางตาวิธีในการนวดก็คือ ค่อยๆหมุนนิ้วแบบนี้นะครับถ้าดูจากด้านข้างนิ้วเราจะเป็นอย่างนี้นะครับหมุน หมุนอย่างนี้นะครับ งั้นถ้าเราทำตาบนเนี่ยเราทำตรงหัวตาก่อนแบบนี้นะครับ หมุนนิ้วลงมานะครับ แล้วก็ค่อยๆค่อยๆนวดไปด้านข้างเรื่อยๆนะครับ นี่อย่างนี้เลยนะฮะ ทำซ้ำก็ได้นะครับ เทคนิคก็คือ เราอย่าไป กดเข้าไปข้างในให้เรากดลงข้างล่างนะครับแล้วพอมาถึงตรงปลายตาเนี่ยตรงใกล้ๆขนตาให้เราค้างแป๊บหนึ่งแบบนี้นะครับ ค้างแป๊บหนึ่งเราออกค้างแป๊บหนึ่งเราออกค้างแป๊บหนึ่งเราออกนะครับทำไมต้องค้าง มันเป็นเพราะว่าส่วนปลายท่อของไอ้ต่อมเนี่ยนะครับถ้ามันมีไขมันที่เหนียวๆแล้วมันอุดอยู่ตรงนั้นเนี่ยการที่เราค้างไว้แป๊บหนึ่งมันก็เหมือนกันบีบไอ้หลอดยาสีฟันให้ไอ้ตัวยาสีฟันมันออกมาได้มากนะครับแล้วพอไอ้ตัวส่วนที่เหนียวออกไปแล้วเนี่ยไอ้ส่วนที่เป็นน้ำมันที่ใสๆข้างหลังเนี่ยมันถึงจะออกมาได้นะครับเราทำแบบนี้นะครับ อย่าลืมอย่ากดเข้าไปข้างในนะกดลงข้างล่างนะครับ นี่แบบนี้เลยนะฮะ นี่ใช้เป็น Q-tip ก็ได้นะครับ ด้านล่างก็เหมือนกันด้านล่างเนี่ยแทนที่เราจะหมุนลงเราก็เป็นหมุนขึ้นนะครับอย่างนี้ นะฮะ ค้างไว้แป๊บหนึ่งตรงส่วนปลายใกล้ๆตัวขนตาของเรานะครับทำจากหัวก่อนนะครับ อย่างนี้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะอุดตันที่ไอ้ตรงหัวตาตรงนี้แหละครับเป็นต่อมน้ำตาที่มันไอ้ต่อมไขมันที่จะอุดตันตรงหัวตาเราก็จะต้องทำบ่อยหน่อยก็ทำทั้งสองข้างนะครับทำเสร็จใหม่ๆเนี่ยหลังจากประคบร้อนแล้วก็ทำแบบนี้ใหม่ๆบางคนเนี่ยนะครับจะมีอาการตามัวนะครับมันเป็นไปได้2อย่างอย่างแรกก็คือว่าไอ้ตัวลูกตาของเราเนี่ยเวลาโดนความร้อนหรือโดนการกดเนี่ยนะครับมันจะเปลี่ยนมันจะเสียรูปไปนิดนึงนะครับแต่ปล่อยไว้สักพักมันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม เพียงแต่เราต้องอย่าไปกดมันแรงเพราะไม่งั้นถ้ากดมันแรงเนี่ยมันอาจจะเกิดปัญหาเรื่องของความดันตาสูงได้นะครับ และอันที่2สาเหตุก็คือไอ้ตัวไขมันนี่แหละครับที่มันออกมาเนี่ยมันเนื่องจากมีความมันสูงนะครับมันก็จะทำให้ตาเรามองไม่ชัดสักช่วงหนึ่งนะครับวิธีแก้ไขก็คือการกระพริบตาอย่างเงี้ยนะฮะทำแบบ 20-30 ครั้งเดี๋ยวมันก็จะเริ่มดีขึ้นเองนะครับนั่นก็คือวิธีในการที่เราทำความสะอาดตา อีกอย่างหนึ่งซึ่ง อาจจะทำได้นะครับคือเวลาที่เราเอาไอ้ตัวไขมันออกมาเนี่ยบางคนมีไขมันตัวนี้เยอะเราสามารถทำความสะอาดได้นะครับ โดย อันนี้จะต้องใช้น้ำยาทำความสะอาดแล้วซึ่งเราไม่สามารถผสมมันขึ้นมาได้เองอันนี้ต้องไปซื้อนะครับกับร้านขายยาที่มันมีเรื่องน้ำยาตาส่วนใหญ่พวกน้ำยาพวกนี้มันจะเป็นกรดไฮโปคลอรัสนะครับคือมันจะเป็นสเปรย์พ่นๆนะครับแล้วก็พ่นไปกับไอตัว Q-tip นะครับของเราเนี่ยนะฮะแล้วเช็ดตรงโคนขนตานะครับวิธีในการเช็ดเนี่ยเนื่องจากมันใกล้ตามากเราอาจจะต้องมีการปลิ้นเอาตัว ตาของเราออกมานิดนึงนะครับคืออย่างเงี้ยดึงลงนะครับ แล้วไอ้ตรงที่เราเป็นโคนขนตาเราเช็ดตรงนั้นนะครับไม่ต้องเข้าไปข้างในนะครับโคนขนตาพอด้านบนก็เหมือนกันนะครับตรงโคนขนตาที่ใช้ที่ผู้หญิงมีการเขียนตานั่นแหละครับไอ้การเขียนตาผมต้องบอกไว้ก่อนว่าถ้าเราล้างไม่สะอาดเนี่ยมันเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ต่อมพวกนี้อุดตันมากกว่าปกตินะครับดังนั้นคนที่เขียนตาควรจะต้องมีการเช็ดให้ทำความสะอาดให้ดีนะครับไม่ฉะนั้นต่อมมันก็จะเกิดการอุดตันได้นะครับนั้นนี่คือเทคนิควิธีในการแก้ไขเรื่องของตาแห้งเบื้องต้นด้วยตัวเองนะครับ เรื่องของ contact lens เมื่อกี้เราก็บอกไปแล้วว่าอย่าใส่เกิน8ชั่วโมงนะ ทีนี้ มันก็มีอีกอย่างหนึ่งเวลาที่หาหมอเนี่ยถ้าอาการยังไม่ค่อยรุนแรงมากประการแรกเนี่ยหมอเขาจะใช้น้ำตาเทียมก่อนนะครับแล้วน้ำตาเทียมเนี่ยมันมี2แบบแบบแรกก็คือแบบเป็นหลอดเลยเป็นกระปุกเลยนะครับไอ้แบบนี้จะมีสารกันบูดอยู่ข้างในสารกันเสียของมันนั่นเองนะครับก็อีกแบบนึงอ่ะแบบที่มันเป็นแอมพูเล็กๆเนี่ยครับเปิดออกมาแล้วก็ใช้ได้24ชั่วโมงก็ต้องโยนทิ้งไอ้แบบนี้จะไม่มีสารกันเสียนะครับตัวสารกันเสียเองเนี่ยมันจะทำให้ตาแห้งได้นะครับหมายความว่าถ้าเราจำเป็นจะต้องหยอดบ่อยกว่า4ครั้งต่อวันเราอย่าไปใช้แบบที่มีสารกันเสียครับเราใช้แบบที่24ชั่วโมงใช้แล้วทิ้งจะดีที่สุดนะครับแนะนำว่าให้ใช้แบบนั้นคนที่ใส่คอนแทคเลนส์เนี่ยใช้แบบใช้แล้วทิ้งจะดีที่สุดนะครับ ตัวนั้นก็จะเป็นตัวแรกที่คุณหมอเขาจะเลือกนะครับคือบางทีเราอาจจะต้องหยอดบ่อยหน่อยนะฮะ มีอีกกรณีหนึ่งก็คือ คนที่น้ำตาไหลเยอะๆเนี่ยครับก็มักจะถามว่าเออแล้วหมอจะให้หยอดทำไมเพราะว่าหยอดแล้วมันก็น้ำตาเยอะอยู่แล้วจะหยอดไปทำไมหยอดแล้วมันแสบด้วยนะครับอันเนี้ยเหตุผลที่มันเป็นเช่นนั้นก็อย่างที่อธิบายตอนต้นว่าน้ำตาที่ออกมาในกรณีของคนที่มีตาแห้งมากๆเนี่ยมันเป็นน้ำตาที่มีสารอักเสบอยู่นะครับเราจะต้องเอาน้ำตาตัวนั้นออกไปก่อนแล้วก็เจือจางสารอักเสบมันก็จะทำให้เราสบายตามากขึ้นดังนั้นถ้าเรามีน้ำตาเยอะเนี่ยตอนแรกเราอาจจะซับน้ำตาก่อนซับเสร็จปุ๊บเราก็ใช้น้ำตาเทียมหยอดนะครับ หยอดครั้งแรกเนี่ยมันจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมันจะยังมีรู้สึกแห้งแห้งเคืองๆนะครับไม่เป็นไรมันเป็นเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเรามีสารการอักเสบอยู่ในตาเยอะมากนะครับมันจะต้องเอาน้ำตาเทียมเนี่ยไปเจือจางมันนะครับเจือจางครั้งแรกมันอาจจะไม่เจือจางเราก็เช็ดใหม่เราก็หยอดอีกรอบหนึ่งหยอดไป 2-3 ทีเนี่ยมันจะเริ่มเจือจางเราจะเริ่มรู้สึกสบายตามากขึ้นนะครับในช่วงแรกอาจจะต้องหยอดบ่อยหน่อยนะครับเช่นทุกชั่วโมงนะครับแต่พอเราเริ่มสบายตามากขึ้นแล้วอันนั้นก็อาจจะไปหยอด วันละ 4-5 ครั้งก็พอก็ได้นะครับหรือทุกครั้งที่เวลาเราทำงานนานๆเราก็จะใช้ตัวนั้นหยอดควบคู่ไปก็ได้นะครับนั้นเป็นสิ่งหนึ่งซึ่งหมอเขาจะเริ่มจากตรงนี้ก่อน แต่ถ้าตรงนี้ไม่ได้ผลแล้วทำยังไงต่อนะครับมันก็จะมียาประเภทอื่นๆเหมือนกันที่สามารถทำให้เราเนี่ยมีการผลิตน้ำตาเพิ่มขึ้นได้นะครับแต่ตรงนี้ต้องไปปรึกษาคุณหมอตาแล้วว่าเราเหมาะกับยาตัวไหนนะครับเช่นไดควอฟซอลพวกนี้ก็สามารถช่วยได้นะครับหรือยากดภูมิตัวหนึ่งชื่อว่าไซโคสปอรินนะฮะตัวนี้มันจะเป็นยาที่หยอดตาซึ่งถ้าที่อเมริกาเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นหมอตาก็สั่งยาตัวนี้ได้นะครับแต่ว่าข้อเสียของมันก็คือมันแสบนะครับใช้แล้วมันแสบตานะฮะเพียงแต่ว่ามันไม่ได้ไปกดภูมิในร่างกายนะครับมันกดภูมิเฉพาะไอ้ตรงตาเท่านั้นไม่ให้มันมีปัญหาเรื่องของการอักเสบนะครับโดยยาพวกนี้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมักจะใช้ในคนที่มีโรคภูมิต่อต้านตัวเองต่างๆนะครับได้ผลมากกว่าในกรณีตาแห้งที่ไม่มีสาเหตุนะครับแต่ว่ามันก็ใช้ได้ทั้งคู่นะครับ ตัวนี้มันมีข้อเสียอีกอย่างนึงคือมันแพงด้วยนะครับแพงด้วยแล้วก็มันมีการแสบตาด้วยนะสำหรับคนที่เพิ่งใช้ใหม่ๆก็จะไม่ชินนะครับอันตรงนี้ก็ต้องไปให้คุณหมอตาเขาดูนะครับ คนที่เป็นโรคโจเกรนนะก็อาจจะมียากินตัวหนึ่งชื่อพิโลคาปีนนะครับแต่ว่าแน่นอนว่ามันก็มีผลข้างเคียงเหมือนกันบางคนกินไปแล้วเกิดท้องเสียอะไรเงี้ยปวดท้องปั่นป่วนท้องก็มีได้นะครับก็ต้องไปดูเป็นรายๆไปว่าเราเหมาะกับยาประเภทไหนนะครับถ้ายาใช้แล้วมันไม่ได้ผลนะครับก็ต้องไปดูคุณหมอเขาอาจจะดูเอ๊ะไอต่อมไขมันที่ตาเราเนี่ยมันโดนอุดตันไปเยอะหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเราไปทำความสะอาดตาเองแล้วนวดตาแล้วมันก็ยังเป็นอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็อาจจะมีการรักษาเสริมซึ่งยกตัวอย่างเช่นการทำเลเซอร์ที่ไอตัวเปลือกตาล่างอย่างเงี้ยนะครับเขาทำอยู่ประมาณน่าจะ5จุดมั้งครับทำ 2-3 session นะครับก็3ครั้งอ่ะคือไปยิงแต่มันเป็นการรักษาเสริมซึ่งเป็นการรักษาค่อนข้างที่จะใหม่หน่อยนะครับ ส่วนผลการรักษาเนี่ยอาจจะต้องไปคุยกับหมอตาเป็นรายๆไปนะครับเรื่องนี้ผมก็อาจจะไม่ชำนาญขนาดที่จะสามารถบ่งบอกได้ว่าเมื่อไหร่ถึงจะดีขึ้นนะครับ บางกรณีถ้าตรงนี้แล้วมันยังไม่ดีขึ้นก็อาจจะมีการอุดท่อน้ำตานะครับ โดยเฉพาะท่อน้ำตาข้างล่าง เพราะว่าเวลาน้ำตาเราออกมาเนี่ยมันก็จะระบายไปที่ท่อนี้ ถ้าเราไปอุดท่อน้ำตามันก็จะอยู่ในตาเราได้นานขึ้นนะครับ ซึ่งใครเหมาะกับวิธีนี้หรือคนไหนไม่เหมาะก็อาจจะต้องไปคุยกับคุณหมอเป็นรายๆไปนะครับงั้นพวกนี้ก็คือเป็น วิธีที่ใช้บ่อยๆนะฮะ มันจะมีวิธีหนึ่งแต่วิธีนี้ราคาแพงหน่อยนะครับ คือใช้เลือดของคนไข้เนี่ยมาทำเป็นน้ำตา ไม่ใช่เลือดส่วนที่สีแดงนะครับ คือเราเจาะเลือดออกไปแล้วเนี่ยเราปั่นเอาไอตัวซีรั่มเนี่ย นะครับหรือน้ำเลือดเนี่ยนะมาใช้นะครับ เป็นผสมกับน้ำที่เป็นน้ำสะอาดนะครับ หมอเขาจะเป็นคนทำให้ไม่ใช่ว่าเราทำเองนะครับ คือเราไปเจาะเลือดที่โรงพยาบาลเนี่ยเจาะไปหลายๆหลอดแล้วแต่คนนะครับแล้วก็เอาตัวส่วนเนี้ยไปผสมกับน้ำแล้วเขาก็จะให้เนี้ยกลับมาให้เราหยอดตานะครับ หยอดบ่อยๆก็ได้มันก็เป็นเลือดของเราเองมันไม่ใช่เลือดของคนอื่นนะครับ ตัวนั้นก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่คุณหมอเขาให้ทำนะฮะ บางกรณีกลางคืนนะครับ ก็จะมีการใช้เจลที่หยอดตาที่มันเป็นน้ำตาเทียมแต่มันมีความเหนียวมากกว่านะครับ คือเจลพวกนี้เราจะไม่ค่อยใช้ตอนกลางวันเท่าไหร่ เพราะว่ามันทำให้เราตามัวได้นะครับ เราก็จะใช้หยอดอย่างเงี้ยก่อนนอนนะครับสำหรับคนที่ตาแห้งมากๆนะ นอกเหนือจากนี้แน่นอนถ้าคนที่มีโรคตาอื่นๆเช่นตาปิดไม่สนิทในเวลากลางคืนนะครับ เป็นโรคไทรอยด์ที่ตามันโปนตลอดเวลาปิดมันก็จะปิดได้แค่นี้นะครับ ก็อาจจะต้องเป็นรักษากับหมอตาหรืออาจจะต้องใช้อะไรปิดตาในเวลาที่เรานอนเพื่อที่จะให้ตามันไม่แห้งนะครับ ไม่งั้นก็จะเป็นอยู่เรื่อยๆนะครับ อันนี้ทั้งหมดก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของตาแห้งนะครับที่พูดมานะฮะแล้วหวังว่าวิธีเหล่านี้ท่านลองเอาไปใช้เองก็ได้นะครับ น่าจะได้ผลไม่มากก็น้อยแต่อย่างไรก็ตาม ถ้ามันไม่ได้ผลแล้วเนี่ยควรจะไปปรึกษาคุณหมอตาด้วยว่าเอ๊ะเรามีวิธีอะไรอย่างอื่นหรือเปล่า หรือว่าบางทีเราอาจจะไม่ใช่โรคตาแห้งเลยก็ได้นะครับโอเค วันนี้ก็เล่าให้ฟังเท่านี้นะครับ ใครมีข้อสงสัยก็สอบถามแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ